อ้าว
สวย
พอเรียงเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ้าว ทีนี้นาราต้องดึงกระดาษออกลูก
อีกด้านหนึ่งน่าจะ
สวยแต่ว่า
น่าจะสวยอยู่เราก็วาง
คือด้านนี้มันร้อนทุกคน
อืม
พี
มาแกะออกมาแล้วนะคะสวยไหม
มันพี
เฮ้ย ของเจ๊ไอสวยนะลูก
สวยงามค่ะ
นี่ไง สรุปว่าคือจริงๆมันก็คือติดนะ
ก็คือได้ใช่ไหมลูกใช่ค่ะ
โอ้ร้อนเลย สวัสดีค่ะพบกับ WaN ZaZa By NaRa อีกแล้วนะคะวันนี้นะจะมาทำยางลบพิกเซลค่ะ
แล้วข้างๆนาราเป็นใครคะ
และไอ
ข้างหลังเจ๊ไอเป็นใครคะ
อิ่มอิ่ม
โอ้เป็นพี่น้องกันสามคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะค่ะ นี่
ที่นาราถืออยู่คืออะไรคะลูก
ที่เป็นที่ปีนค่ะ
ฮะ ที่ปิ้นแม่พิมพ์ใช่ไหมคะลูก
แม่พิมพ์ค่ะ
อ่า
อันนี้สีที่เราจะใส่ในแม่พิมพ์และอันนี้ก็คือลายแบบค่ะ
อาใจแกะยางลบนะคะ น้องนาราแกะแบบนะคะ โอ้มีกี่สีอะคะเจ๊ไอ
อันนี้มีลายมีหนึ่งเลยสี
น้องไอรับก่อน
มีหมานะคะแล้วก็มีหัวใจกุญแจตัวน้องกวางไอศกรีมแล้วก็มีเรนโบว์
โอ้มันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีพระอาทิตย์
โอเคค่ะ เด็กๆ งั้นเดี๋ยวมาม่าเบิกตัวช่วยเป็นอีนะคะ อ่ะอีเข้ามาช่วยน้องเด็กๆหน่อยค่ะ
เอามาลูก
อ่า นี่คือหน้าอีนะคะ
ถ้ามันออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พ่อเจ๊ทำนี่ลูก
อ่า แกะยางลบออกมาก่อนนะคะ
นานาสีอะไรคะ
น้ำตาลกับฟ้าน้ำตาลขาวกับเหลือง
เดี๋ยวพอทุกคนแกะยางลบเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกแบบกันใช่ไหมคะ
ใช่ไปแกะเป็นเส้นๆเหมือนกับน้องนารา
โอเคค่ะ เด็กๆ ตอนนี้ก็ทำอะไรเสร็จแล้วคะ
แกะแกะเสร็จแล้วค่ะแกะพูด้ยางเสร็จแล้วค่ะมันไม่
โอ แบบก็จะมีเยอะแยะมากมายไก่กองแบบนี้นะคะ นี่คือแบบ อ่า แบบ
ชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ฉีกยางจากที่เป็นแท่งเมื่อกี้ให้เป็นแท่งเล็กๆแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เลือกลายก่อนใช่ไหมคะ ไหนอ้าว ไหนใจเลือกลายอะไรไหมคะ
ลายกวางค่ะ
น้องนาราเลือกลายอะไรคะ
สายลุงค่ะ
ไหนคะ ชูหน่อยได้ไหมคะ
เลือกหมา
น้องหมาตัวไหน
หมาตัวนี้
เอาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห เป็นน้องหมานะคะ ทีนี้จะเริ่มทำของใครก่อนดีคะ
หนู
อ่ะให้ของนารา
เป่ายิงฉุบกันลูกยันยิงยาว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
นาราก่อนนะคะนาราชนะลูก
อ๋อ นาราทำอะไรไหนลูกไหนทำยังไงคะ ก็คือเอาแบบใส่เข้าไปก่อนใช่ไหมคะ ในพิมพ์
ใช่ค่ะแล้วก็ประกบอีกทีนึง
อ่าแล้วก็ค่อยเรียงใช่ไหมคะอ่า โอเค
หนูใส่สีอะไรก่อนใส่สีขอบขอบก่อนลูกหนูต้องลงสีฟ้าฟ้าสีฟ้าที่เป็นขอบก่อนเราต้องลงขอบก่อนเพื่อที่ว่าตรงกลางมันจะได้อยู่ได้แบบแน่นๆลูกนาราใช้ที่คีบก็ได้ค่ะแล้วนาราคีบอย่างนี้ใช่ไหมลูกนาราวางลงไปที่สีฟ้า วางตั้ง อื้อหือละเมียดมากเลยค่ะ
เจ๊ไอช่วยน้องวางได้นะคะ
สีฟ้า เนี่ยเอออย่างเงี้ยลูก สีแดง หนูก็ต้องเอาสีแดงมาใส่ อ่ะนาราใส่สีแดง วางแดงสีแดงขึ้นไปก่อน อ่ะแล้วต่อด้วยสีอะไรลูก อีกแถวหนึ่ง โนโนโนหนูดูนี่ หนูดูนี่ มันคือสีอะไร
สีส้ม
สีส้ม ใช่อ่ะ
เดี๋ยวทุกคน
เดียว
อ้าว
นี่สวย
พอเรียงเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ้าว ทีนี้นาราต้องดึงกระดาษออกลูก ดึงออกไป
เดี๋ยวมัน เอออย่า
อืม
แล้วเราต้องทำไงต่อล่ะลูกนี่ไง
เข้าเป่าอก
อย่า อย่าเออ
อื
หนูคิดว่าเขา
ม
เสร็จแล้ว
น่า
เอาไมโครเวฟ
เราจะเอาไปเข้าเตาอบไมโครเวฟนะคะ
เอาแหละ
ไฟ ไฟกลางที่หนึ่งนาทีครึ่ง
อีกด้านหนึ่งน่าจะ
สวยสวย
น่าจะสวยอยู่เราก็วาง
คือด้านนี้มันร้อนทุกคน
อืม
ไปให้นู่นเลยอินเอาแสงไปให้
ก็สวยอยู่นะ <laughs> แกะมาแปะ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันข้างหน้า
ท่าแดนท่าแดน
เห็นไหมข้างหน้าสวย ดีใจอะไรกัน <laughs> รู้ไหมมาม่าเครียดขนาดไหน
เอาก้อนแรกของนาราเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ
ค่ะ
ข้างหน้าสวยไหมคะ สวยไหมคะ โชว์เพื่อนๆดูสวยข้างหน้าค่ะ
สวยค่ะ
ข้างหน้า ข้างหน้า
ขอดูชัดๆหน่อยได้ไหมคะอ่ะอันนั้นคือเละค่ะลูก
ไอเออนาราเราโชว์ด้านหน้าลูก เราถืออ่ะ นาราถืออย่างนี้ค่ะ
อ่า นี่ของนารานะคะ
อ่า
อ่า ของน้องนาราเสร็จแล้ว ถัดไปเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำของเจ๊ไอกันนะคะ ใจเลือกลายไหนไว้คะ
ลายหมี
โอเค ลายหมีนะคะ
ไล่กวาง
อ๋อลายกวาง ของนาราเราผิดพลาดจากอะไรเราเจอแล้วใช่ไหมคะ
เราลืมใส่น้ำค่ะ
เพราะว่าเราดูแค่จาก
เราดูแค่ถึงว่าเข้าไมโครเวฟไปเลยอ่ะ
นี่นี่เราต้องหยดน้ำในขั้นตอนที่เจ็ดก่อนปิดฝาและนำเข้าไมโครเวฟนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างเริ่มใหม่กันได้ค่ะ
อ่ะ นี่ของใจเป็นแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยค่ะ เรียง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 ไปจึ๊ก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 นะเดี๋ยวก็เสร็จค่ะ ของเจ๊ไอก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ต้องให้เจ๊ไอมาดึงกระดาษออกแล้ว
อาเจ๊มาดึงกระดาษเร็ว
ใจค่อยๆดึงนะลูก ดึงออกไปเลยย่า
โอเค
โอเค
ขั้นตอนสำคัญคือการใส่น้ำถูกไหมอ่ะ เอาน้ำหยอดลงไปค่ะ
ต้องใส่น้ำด้วยนะคะทุกคนมันคือ
แต่ทำไม
จุดสำคัญ
ต้องเยอะแค่ไหนอ่ะ
เอาแค่แบบ
ทำไมของหนูไม่ได้ใส่แบบนี้อ่ะ
กิ้งกิ้ง
ของหนูมาเออ
เอาใหม่เอาเอานิ้วเอานิ้วแบบนิ้วเกลี่ยเกลี่ยหน่อยอ่ะอย่างนี้อ่ะลูกอ่ะ
เดี๋ยว ของนั่นเราจะทำใหม่ลูก
อ่าเดี๋ยวให้แม่แม่ปิดนะคะ เมื่อกี้ของน้องนาราเราคือเราทำพลาดกันนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำที่มาดู ของเจ๊ไอเราใส่น้ำลงไปแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ
เรามาดูกันนะ อันนี้ร้อนกว่าอันที่แล้ว
จริงป่ะเพราะว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงข้างในไง
จริง เป็นไปได้
นั่นไง
จับด้านข้างไม่ได้นะร้อน
อ่าไฟหย่อนเลยฉีดน้ำใช่หลายคนจะต้องฉีดน้ำสิคะ แกะค่ะอย่างนี้
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
หม่าม่าก็จะปล่อยให้เจ๊ไอกับแม่แม่ดำเนินการผลิตกันสองคนต่อไป
หนูยัง หนูยังไม่ได้ทำเยอะเท่านี้
อ่าเดี๋ยวของหนูทำใหม่ลูกเพราะว่าของหนูเมื่อกี้มันผิดพลาด
เจ๊ลองเปิด เจ๊เปิดอัน เจ๊เปิดอันนี้นะ
แม่หนูอยากเปลี่ยนลาย
ได้ได้อ่ะ
เจ๊ลองเปิด
อืม
ไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องลองแกะลองมาดู
แต่เราคิดว่ามันอะ
เฮ้ย
สมานแล้วเชื่อปะ
อ่ะลองแกะข้างบน
ไม่ได้ข้างในยังนิ่มอยู่ต้องรอให้อุ่นก่อน
อ๋อ
เอาน้ำแข็งไปประคบประคบประงมไป
แข็งปักเลยอะรอบเนี้ย
อืมใช่ รอบเมื่อกี้ก็เหลวป๋องเละรอบนี้ก็คือแบบ อารมณ์คิดว่าแกะบล็อกน้ำแข็งอะทุกคน
อืม วิ่
มันก็ติดนะทุกคนเออมันก็ติดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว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 
โอ้ยอินคะ
น่าทำไมเทสีเลยไม่เท
อืม มามาแกะออกมาแล้วนะคะ
ห้ามเท
สวยไหม
เฮ้ยของเจไอสวยนี่
สวยงามค่ะ
นี่ไงสรุปว่าคือจริงๆมันก็คือติดนะ
ก็คือได้ใช่ไหม
โอ้ร้อนเลย
มันก็จะเหลือเป็นพิกเซลพิกเซลนิดนึงตรง
มาหนูบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลางอ่ะ
เออ
ลองตาอิน
นิด
ไม่แต่
ก่อน
หน่อย
จริงๆมันมันมันติดกันแล้วนะทุกคนเพียงแค่ว่าตรงกลางมันก็จะให้เห็นนิดนึงอะ
นิดหน่อย แต่ด้านหลังก็สวยงาม
ด้านหลังสวยเลยอะค่ะนี่อ่าอ่านี่ของ เจ ไอ ไหนเจไอชูก่อนค่ะอ่านี่คือของ
ขอบคุณค่ะยัง
เจ ไอ นะคะเย้ น้องอินอินแล้วนะคะนี่ของน้องอินอินเนี่ยแบบจะเป็นนี้นะคะ
ไหนคนดูหน่อย
อ่าดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงอ่า
อ่ะสีแดงสองอันสีส้มสองอัน อินหยิบสี
จริงๆการทำยางลบเนี่ยความเครียดอยู่ที่เด็กๆมารุมล้อมนะคะ
ขาว
ขาวค่ะ
เพราะว่าเราจะกลัวเด็กๆทำมันล่มมากเลย
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ทุกคนเริ่มทยอยออกไปแล้วก็ทิ้งพี่ไว้เพียงลำพัง
ทิ้งไว้
ไหนอ่ะโอเคเฮ้ยเราไม่มีไม่ได้เลย คือถึงว่า เอ้ยถึงนะระวังเย้
ทำไมมุมนี้ยากจังเลย
แล้วก็ถือว่าใกล้แล้วนะคะโอเค
ถึงว่าหนึ่งร้อยล้าน
อันนี้มันเป็นชิ้นเล็กนะคะมันเลยต้องมีขอบสองขอบรอยต่ออ่ะ
อันนี้มันไม่ถึง
โอเค ก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเมื่อสักครู่ เพราะว่าไมโครเวฟที่นี่คุมอุณหภูมิไม่ได้
ฮึบ อ่ะ
ข้างบนก็เลยแบบนี่
อ้าวตาอินอ่ะ
โอ้แต่ก็ยังดูเป็นน้องหมาอยู่นะ น้องอินอิน
ยูนิดเดียว
หมาหน้ายุ่นิดนึงอ่า
แกะแล้วนะ
แกะเลย อ่า นี่
เฮ้ยอะไร
อืม
อันนี้ของน้องอินนะคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ